สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเจาะลึกประเด็นสำคัญๆนะคะ วันนี้เราจะมาขยี้ปมที่คาใจกันเยอะมากในงานก่อสร้างภาครัฐค่ะ โดยเฉพาะกับสัญญาว1052 ปี 64 คือเวลาเกิดปัญหาหน้างานขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ใครกันแน่ที่ต้องรับผิดชอบ เพราะเรามักจะได้ยินการ เรียกว่าโบยกันไปมาอยู่เรื่อย ๆ เลยค่ะ
ครับ ปัญหานี้เจอบ่อยจริง ๆ ครับ ผู้รับจ้างบางทีก็จะอ้างว่า อ้าว ก็ผู้ควบคุมงานอยู่หน้างานนี่นะ เห็นแล้วทำไมไม่ว่าอะไร หรือบางทีก็บอก กรรมการตรวจรับงวดที่แล้วก็ตรวจผ่านไปแล้วนะทำไมเพิ่งมาบอก ผมขอพูดตรงนี้ชัดๆ เลยนะครับ จากประสบการณ์แล้วก็ ตามตัวสัญญาเลย ข้ออ้างพวกนั้นอะฟังไม่ขึ้นครับ คนที่ต้องรับผิดชอบเต็มเต็ม100%เลยนะ คือผู้รับจ้างแต่เพียงผู้เดียวครับ ไม่ใช่ผู้ควบคุมงาน ไม่ใช่กรรมการตรวจรับ
โอ้โห ฟังดูเหมือนสัญญาเขียนไว้ชัดเจนมากนะคะว่า 100%นี่คือผู้รับจ้างเลย แล้วพอจะยกตัวอย่างข้อสัญญาที่มันตอกย้ำหลักการนี้ให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ หลักๆ เลยนะ ต้องไปดูที่สัญญาข้อ 1 กับข้อ 2 ก่อนเลย ตรงนั้นเขียนชัดว่า ผู้รับจ้างตกลงจะทำงานให้เสร็จเรียบร้อย ถูกต้องตามแบบรูป รายการรายละเอียด ข้อกำหนดทางเทคนิค ทุกประการ ย้ำนะครับทุกประการ ไม่ใช่ทำตามที่เคยทำหรือทำตามใจตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลย คือข้อ 13 วรรค2ประโยคนี้เหมือนขีดเส้นใต้ไว้เลย การที่มีผู้ควบคุมงาน หรือคณะกรรมการตรวจรับ หาทำให้ผู้รับจ้างพ้นความรับผิดชอบตามสัญญาไม่ ชัดเจนนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถึงแม้จะมีคนจากฝั่งผู้ว่าจ้าง ไม่ว่าจะผู้ควบคุมงานหรือกรรมการตรวจรับมาตรวจแล้วก็ตาม หรืออาจจะมองข้ามไปบางจุด ตัวผู้รับจ้างเองก็ยังคงต้องรับผิดชอบตามสัญญา 100%อยู่ดี อันนี้คือถูกต้องนะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ หลักการมันง่ายๆ แค่นี้เลย เน้นเสียง ผิดแบบก็คือผิดสัญญา เว้นจังหวะ โบ้ยไม่ได้ครับ ไม่ต้องไปมองหาว่า ใครเห็น ใครไม่เห็น ใครตรวจ ใครไม่ตรวจ ความรับผิดชอบตามสัญญา มันอยู่ที่ผู้รับจ้าง 100%เสมอ
แต่ในอันปฏิบัติล่ะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ผู้รับจ้างบางรายอาจจะไม่ได้ทำผิดเพราะพลาด แต่เหมือน ตั้งใจจะลดต้นทุน เช่น ใช้เหล็กขนาดเล็กลง หรือว่าเปลี่ยนสเปค YMS ไปเลย ลดปริมาณปูน หรือทำเร็วๆ ลัดขั้นตอนบางอย่าง แบบนี้ข้ออ้างที่ว่าผู้ควบคุมงานเห็นแต่ไม่ท้วง มันจะพอฟังขึ้นบ้างไหมคะ
<laughs> โอ้ยยิ่งฟังไม่ขึ้นใหญ่เลยครับแบบนั้น ต้องไม่ลืมนะครับว่าผู้รับจ้างเนี่ยเสนอตัวเข้ามาในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะครับ รู้อยู่แก่ใจว่าแบบเขียนว่ายังไง สัญญาต้องการอะไร การแอบทำผิดสเปคเพื่อลดต้นทุน แล้วมาอ้างว่าคนอื่นไม่ท้วงเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย เพราะคุณรู้อยู่แล้วนี่ว่าคุณกำลังทำผิดสัญญา ผิดแบบหน้าที่ควบคุมคุณภาพงานเบื้องต้น ให้มันได้ตามแบบตามสเปคน่ะมันเป็นเรื่องของคุณตั้งแต่แรกครับ ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แสดงว่าจริง ๆ แล้วตามสัญญา คนที่ต้องดูแลคุณภาพงานก่อสร้างในแต่ละวัน ให้มันเป๊ะๆตามแบบ ก็คือทีมงานของผู้รับจ้างเองเป็นหลักเลย ไม่ใช่รอให้ผู้ควบคุมงานของหน่วยงานรัฐ หรือกรรมการ RR มาคอยชี้หรือมาเจอทีหลัง
ถูกต้องครับ ดูสัญญาข้อ 10 ได้เลย ชัดเจนมาก ผู้รับจ้างเนี่ยต้องมีผู้ควบคุมงานของตนเองประจำอยู่ที่หน้างานเต็มเวลาเลยนะครับ หน้าที่หลักในการตรวจเช็ค ให้งานมันเดินไปตามแบบตามคุณภาพทุกวันเนี่ยคือคนของคุณเอง จะมาหวังพึ่งผู้ควบคุมงานของรัฐ หรือกรรมการตรวจรับ ซึ่งเอาจริง ๆ เขาก็เป็นคนนอก มาคอยจี้ทุกจุดทุกวัน มันไม่ใช่หน้าที่หลักของเขาเลยครับ
แล้วถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกล่ะคะ สมมุติว่าผู้รับจ้างทำงานไปแล้ว พบว่าแบบก่อสร้างที่ได้มาเนี่ย มันดูแปลกๆ หรืออาจจะขัดกับหลักวิศวกรรมที่ถูกต้องจริง ๆ แบบนี้ผู้รับจ้างควรทำยังไงคะ จะแก้ตามความเข้าใจตัวเองไปเลย หรือทำต่อไปเงียบๆได้ไหม
ไม่ได้เด็ดขาดครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ สัญญาข้อ 14 เขียนบังคับไว้เลยครับว่า ถ้าคุณทำงานไปแล้วเจอว่าแบบมันคลาดเคลื่อน หรือสงสัยว่ามันจะไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการเนี่ย คุณต้องรีบแจ้งผู้ว่าจ้างเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ เพื่อขอคำวินิจฉัย ห้าม ห้ามเด็ดขาดเลย คือทำไปเงียบ ๆ หรือแก้ไขเองตามความเข้าใจตัวเองเนี่ย ไม่ได้เลย
และถ้าสมมุติว่าไม่แจ้งล่ะคะ แบบว่าเห็นว่าแปลกๆ แต่ก็ตัดสินใจทำไปเลย ผลที่ตามมาจะเป็นยังไงคะ
ผลก็คือ ถ้างานมันออกมาผิดพลาด หรือเกิดความเสียหายใด ๆ ขึ้นมา ผู้รับจ้างต้องรับความเสี่ยงนั้นไว้เอง 100%เต็ม ๆ ครับ ไม่มีสิทธิ์จะมาเรียกร้องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น หรือมาขอขยายเวลาเพราะสาเหตุนี้ในภายหลังเลยนะ ถือว่าคุณเลือกที่จะเสี่ยงเองตั้งแต่ตอนที่ไม่ยอมแจ้งขอคำวินิจฉัยนั่นแหละครับ
โห ฟังดูแล้วหลักการในสัญญาว1052 นี่คือชัดเจนแล้วก็รัดกุมมากๆเลยนะคะ งั้นเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำอยากให้ช่วยสรุปเป็นประเด็นสำคัญที่ทั้งผู้รับจ้างแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ย ควรจะยึดถือเป็นหลักปฏิบัติหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ ผมสรุปให้ 5 ข้อ จำหลักๆ 5 ข้อนี้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ 1. ยึดแบบเป็นหลัก งานต้องตรงตามแบบตรงตามสัญญาเสมอ อย่าไปอ้างว่าใครเห็นแล้วไม่ว่า หรือใครตรวจแล้วผ่าน อันนั้นไม่ใช่ประเด็น 2. ผู้รับจ้างรับผิดเต็ม 100%ไม่ว่าจะมีคนตรวจพลาด ตรวจไม่เจอมองไม่เห็นก็ตาม ความรับผิดชอบยังอยู่ที่ผู้รับจ้างเต็มๆโบยไม่ได้ครับ ย้ำว่าโบยไม่ได้ 3. คุมงานตัวเองให้ดี คุณต้องมีทีมควบคุมคุณภาพงานของคุณเอง อย่าไปคิดผลักภาระนี้ให้คนอื่น 4. เจอแบบแปลกต้องแจ้ง ถ้าสงสัยว่าแบบมีปัญหาไม่แน่ใจ รีบแจ้งขอคำวินิจฉัยจากผู้ว่าจ้าง ห้ามทำเงียบๆ หรือมั่วแก้ไปเองเด็ดขาด 5. ห้ามเจตนาทำผิด การลดต้นทุนด้วยการทำผิดแบบผิดสัญญา อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ถ้าถูกตรวจสอบพบ ไม่มีข้ออ้างใด ๆ ทั้งสิ้นครับ
เป็น 5 ข้อที่ตรงไปตรงมาแล้วก็สำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากเป็นข้อคิดทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังบ้างไหมคะ
ครับผมอยากจะฝากไว้นะครับว่า การเข้าใจบทบาท แล้วก็ความรับผิดชอบของตัวเองตามสัญญาอย่างถ่องแท้เนี่ย มันคือหัวใจสำคัญของการทำงานอย่างมืออาชีพจริง ๆ นะครับ มันช่วยลดปัญหาการโต้เถียง การโบ้ยความผิดที่ไม่จำเป็น และในระยะยาว มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับตัวผู้รับจ้างเองด้วยทำงานให้ถูกต้องตามหลักการตามสัญญานี้แหละครับ สบายใจกว่ากันเยอะ เชื่อผม